ง่วงนอนเหรอ หืม ที่ง่วงนอนเหรอ หืม ที่ง่วงนอนเหรอลูกเหรอ มานอนดีๆนอนดีๆมา มานอนดีๆเร็ว เร็ว ฮะทำไมต้องมานอนบนตักด้วยล่ะ ฮะ ทำไมต้องมานอนบนตักด้วยล่ะ หืม หืม ทำไมต้องมานอนบนตักด้วยล่ะ หืม ยายเมื่อยยายเมื่อย โอ้ เอ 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 อ่ะโอ้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะนอนอ่ะนอนเร็วนอนเนี่ยอ่ะนอนนอนยายกล่อมยายกล่อมเร็วๆยายกล่อมเร็วๆยายกล่อมยายกล่อม ยายกล่อมโอ้ยาย ยายจะกล่อมทีเหรอ ยายกล่อมทีเหรอจ้า หวัดดียายก็หวัดดียายก็ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆสินั่งดีๆวันนี้ยังไม่หวัดดีเลย ฮะเออจะนอนละจะนอนละ เอเอกันเอ เอเอ เอเอ อะไรล่ะอะไรล่ะ หืม ไม่เอาไม่เอา จะนอนก็นอนจะนอนก็นอน เร็วจะนอนก็นอน จะนอนก็นอน จะนอนก็นอนติ จะนอนก็นอนติ <laughs> ไหนอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะเคิมก็จะเคิมจะนอนก็จะนอนจะเล่นก็จะเล่น ล่ะ จะนอนก็จะนอนจะเล่นก็จะเล่นล่ะ ฮะ จะนอนก็จะนอนจะเล่นก็จะเล่นล่ะ ล่ะเออดูนั่งดิดูนั่งดิดูนั่งดิ ดูนั่งดิโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหไงท้องไงท้องไงท้อง นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าเล่น นั่งดีๆเรานั่งดีๆอาจจะนอนก็นอนเอเออ่ะนอนก็นอนอ่ะอ่ะ เดี๋ยวสินอนก็นอนดิ นอนก็นอนดีๆ ดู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 ทำนอนดูทำนอน เอเอ เอ เออ่ะนอนดีๆนอนดีๆ เร็วนอนดีๆ นอนดีๆ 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 ไปนอนข้างล่างสิไปยายหิวข้าวแล้วยายยังไม่ได้กินข้าวเลย ที่กินข้าวแล้ว เดี๋ยวยายไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวยายไปซักผ้าก่อน ไป ไป ไปสิเดี๋ยวยายซักผ้าก่อนนะ เอาป่ะ